การที่หลายคนมองว่า เศรษฐีเป็นเพียงกลุ่มคนที่มีความร่ำรวยมหาศาลนั้น เป็นเพียงการมองจากภายนอกที่เห็นผลลัพธ์สุดท้ายของความสำเร็จ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปจริงๆ คือ วิธีคิด ที่มาพร้อมความมุ่งมั่นและทัศนคติในการมองโลกและชีวิต ในบทความนี้เราจะเจาะลึกถึงวิธีคิดของเศรษฐี ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างมหัศจรรย์ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีคิด โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จก็รอคุณอยู่ หนึ่ง พวกเขามองโอกาสในทุกๆปัญหา เศรษฐีไม่เคยปล่อยให้ปัญหากลายเป็นอุปสรรคที่หยุดยั้งพวกเขา แต่พวกเขากลับมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกๆปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามา พวกเขาเชื่อว่า การแก้ไขปัญหาไม่เพียงแต่ช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต การมองเห็นโอกาสในปัญหา เป็นการฝึกฝนทักษะที่ช่วยให้พวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์ให้เป็นความสำเร็จได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินในหลาย ๆ ครั้ง เรามักจะเห็นเศรษฐีจำนวนไม่น้อยที่สามารถใช้วิกฤตดังกล่าว เป็นจุดเริ่มต้นในการลงทุนในธุรกิจ หรืออสังหาริมทรัพย์ในราคาที่ถูกกว่าเดิม และเมื่อสถานการณ์ฟื้นตัว พวกเขาก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล เพราะพวกเขามองว่าในทุกความผันผวนของเศรษฐกิจยังมีโอกาสซ่อนอยู่ แล้วคุณเคยมองเห็นโอกาสในปัญหาหรือไม่ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นประสบการณ์และความสำเร็จในอนาคตหรือยัง สอง ความเชื่อมั่นในตนเองคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นหนึ่งในสิ่งที่แยกเศรษฐีออกจากคนทั่วไป ความเชื่อมั่นไม่ใช่เพียงแค่การรู้สึกดีต่อตนเอง แต่เป็นการเชื่อว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ และเมื่อเราเผชิญหน้ากับความท้าทาย เราสามารถแก้ไขและก้าวข้ามมันไปได้ ความเชื่อมั่นนี้ ไม่ได้มาเพียงเพราะพวกเขาประสบความสำเร็จมาก่อน แต่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คำถามที่คุณควรถามตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตนเองเพียงพอหรือยัง แล้วเมื่อคุณเผชิญหน้ากับความล้มเหลว คุณสามารถยืนหยัดขึ้นใหม่ได้หรือเปล่า สาม การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เศรษฐีรู้ว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดถึงเมื่อมีเวลาว่าง แต่เป็นทิศทางที่เรากำหนดให้ชีวิตของเราเดินไป เมื่อเป้าหมายชัดเจน พวกเขาจะทุ่มเททำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุผล การมีแผนงานชัดเจน จะช่วยให้พวกเขารู้ว่าควรทำอะไรในแต่ละวันและไม่หลงทาง ตัวอย่างที่น่าสนใจ นักธุรกิจชื่อดังอย่าง เอลอน มัสก์ ที่มีเป้าหมายในการพามนุษย์เดินทางไปยังดาวอังคาร แม้เป้าหมายนี้ดูเหมือนจะยากและเป็นไปไม่ได้สำหรับใครหลายๆคน แต่ความชัดเจนและความมุ่งมั่นของเขาทำให้โครงการ SpaceX ประสบความสำเร็จและกลายเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก คำถามคือ เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร คุณได้กำหนดแผนการที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จหรือยัง สี่ ไม่กลัวความล้มเหลวแต่เรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ คนทั่วไปมักจะกลัวความล้มเหลว แต่เศรษฐีมองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงบททดสอบ ที่จะทำให้พวกเขาเก่งขึ้นและเรียนรู้มากขึ้น พวกเขารู้ว่าทุกครั้งที่ล้มเหลว คือโอกาสที่ได้เรียนรู้และจะไม่ทำผิดซ้ำอีก มีตัวอย่างของคนที่กลายเป็นเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จหลังจากล้มเหลวหลายครั้ง เช่นโทมัส เอดิสัน ผู้ที่ล้มเหลวถึง หนึ่งพัน ครั้งก่อนที่จะสามารถประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ เขาเคยพูดว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวถึง หนึ่งพัน ครั้งแต่ผมค้นพบวิธีการที่ไม่สำเร็จ หนึ่งพัน วิธีต่างหาก แล้วคุณถามตัวเองหรือยัง เมื่อคุณล้มเหลว คุณเลือกที่จะเรียนรู้จากมันหรือเลือกที่จะยอมแพ้ ห้า คิดใหญ่และทำให้สำเร็จ เศรษฐีไม่เคยจำกัดตนเองด้วยความฝันเล็กๆ พวกเขามองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ การคิดใหญ่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ และทำสิ่งที่เกินกว่าความคาดหวัง พวกเขามองหาทางที่จะทำสิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นจริง และลงมือทำด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า มีตัวอย่างที่น่าสนใจ มหาเศรษฐีชื่อดังอย่าง เจฟ เบโซ ที่เริ่มก่อตั้งอเมซอนในโรงรถเล็กๆ และขยายธุรกิจจนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก เพราะเขาคิดใหญ่และมองว่าโลกของอีคอมเมิร์ซจะกลายเป็นอนาคตของการค้าขาย แล้วตอนนี้คุณกำลังคิดให้ใหญ่เพียงพอหรือยัง หรือคุณกำลังมองหาทางที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงอย่างเล็กๆน้อยๆ หก การให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนา เศรษฐีให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พวกเขารู้ว่าความรู้ไม่เคยมีวันหมดอายุ และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วยให้พวกเขายังคงเป็นผู้นำในตลาด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใด การเรียนรู้ต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณก้าวหน้าและเติบโต การเข้าร่วมอบรม สัมมนา หรือการหาที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญสามารถเพิ่มความสามารถและเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณได้ คำถามคือ วันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งใหม่ๆแล้วหรือยัง คุณได้ทำอะไรเพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมบ้าง เจ็ด การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เศรษฐีรู้ว่าความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการทำงานเพียงลำพัง การมีเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญ เศรษฐีมองว่าความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเป็นการลงทุนที่สามารถให้ผลตอบแทนอย่างมากมาย พวกเขาใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้คนที่มีพลังบวก และสามารถเสริมสร้างความก้าวหน้าให้กับพวกเขาได้ แปด การลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง การมีความคิดที่ดีและเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เศรษฐีลงมือทำทุกวันและไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาหยุดพวกเขา การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาสร้างผลลัพธ์และก้าวสู่ความสำเร็จ การลงมือทำเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อความฝันและเป้าหมาย คุณถามตัวเองหรือยัง วันนี้คุณได้ลงมือทำเพื่อพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแล้วหรือไม่ คุณกำลังทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดียิ่งขึ้นหรือเปล่า เก้า การคิดเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง เศรษฐีไม่เพียงแต่ต้องการความสำเร็จให้กับตัวเอง แต่พวกเขายังคิดถึงการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับคนรอบข้างและสังคม พวกเขามองเห็นคุณค่าของการใช้ความสำเร็จในการสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลก พวกเขาต้องการให้คนอื่นเติบโตและประสบความสำเร็จเหมือนกับพวกเขา และนั่นเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจและเป็นที่ยอมรับ ตัวอย่างที่น่าสนใจ บิล เกตส์ผู้ที่ไม่เพียงแต่เป็นเศรษฐีจากการสร้าง Microsoft แต่ยังสร้างมูลนิธิบิลและเมลินดาเกตส์เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพและความยากจนทั่วโลก คำถามคือ คุณกำลังสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นและสังคมหรือยัง ความสำเร็จของคุณสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้อย่างไร สิบ มุ่งสู่ความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่น สิ่งที่ทำให้เศรษฐีแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่แค่ความสามารถในการหารายได้ แต่เป็นการมุ่งมั่นในการทำงานอย่างหนัก และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค พวกเขามีความเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่เป็นผลลัพธ์จากการลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง การก้าวข้ามข้อจำกัดที่มี และสู้ต่อไปด้วยความมุ่งมั่น เป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์และเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา จงถามตัวเองในทุกเช้า วันนี้ฉันจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตของฉันดียิ่งขึ้น ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคและมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จหรือยัง วิธีคิดของเศรษฐีสามารถนำมาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เป้าหมาย ความเชื่อมั่น การเรียนรู้ และการสร้างความสัมพันธ์ ล้วนเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีคิดตั้งแต่วันนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จงเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิด และปลดปล่อยพลังในตัวคุณเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในชีวิตวันนี้ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เราขอเชิญชวนให้คุณเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปพร้อมกัน เริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ ให้เวลาตัวเองในการคิดและเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต พร้อมระบุขั้นตอนที่คุณจะทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เรียนรู้ทุกวัน ค้นหาหนังสือหรือหลักสูตรออนไลน์ที่คุณสนใจ เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างเครือข่าย เริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนที่มีทัศนคติที่ดีและมีแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในวงการ หรือผู้ที่คุณรู้จัก ลงมือทำ อย่ารอให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีวันที่คุณจะรู้สึกพร้อมเสมอ เริ่มลงมือทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำโปรเจกต์เล็กๆ หรือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของตัวเอง แบ่งปันแรงบันดาลใจ แชร์บทความนี้กับคนที่คุณรัก หรือเพื่อนร่วมงาน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเขาเช่นกัน จงเริ่มวันนี้ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิต ด้วยการลงมือทำและมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ คุณมีพลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง และความสำเร็จนั้นอยู่แค่เอื้อมมือคุณ ไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้กันเถอะ